เกิดไฟไหม้ใหญ่ เรียกว่าได้ไหม้ทั้งตลาดเลย แต่ศาลอาม่าซึ่งเป็นเรือนไม้ไม่ไหม้
คุณผู้ชมครับมังกรถือว่าเป็นสัตว์ในตำนานเป็นสัตว์มงคลที่มีความสำคัญกับคนจีนเพราะเชื่อกันว่ามังกรเป็นสัตว์ที่มีอำนาจบารมีและในวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาตามรอยเส้นทางมังกรห้าจุดโดยเริ่มต้นจากที่นี่ครับศาลหลักเมืองจังหวัดราชบุรีเพราะเชื่อกันว่าที่นี่คือส่วนหัวของมังกรครับ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองซึ่งชาวจังหวัดราชบุรีให้ความเคารพบูชากราบไหว้มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ และเป็นศาลหลักเมืองเดียวที่ตั้งอยู่ในค่ายทหาร สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง ศาลหลักเมืองที่นี่จึงเปรียบเสมือนดั่งหัวมังกรที่มีพลังอยู่เต็มเปี่ยม
และเราก็มาถึงส่วนของเกล็ดมังกรครับศาลเจ้าพ่อกวนอูที่นี่ครับถือเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีเจ้าพ่อกวนอูถือเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และเป็นนักรบผู้เก่งกาจครับและที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของเมืองราชบุรีครับเพราะว่าที่นี่ได้รับพลังมังกรจากแม่น้ำแม่กลองครับ
ศาลเจ้าพ่อกวนอูหรือโรงเจเหล่าซินเฮงตัวเป็นศาลเก่าแก่ของเมืองราชบุรี เชื่อกันว่ารับพลังมังกรมาจากแม่น้ำแม่กลอง และองค์ศาลเจ้าพ่อกวนอูเปรียบดังเง็กเซียนฮ่องเต้หากใครมากราบไหว้ขอพรหรือตั้งจิตอธิษฐานก็จะสมหวังดังปรารถนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องประพฤติดีทั้งกายวาจาและใจด้วย
วัดหนองหอยครับเป็นวัดใหญ่ที่อยู่บนเขาแล้งครับเชื่อกันว่าที่นี่เปรียบเสมือนสันหลังของมังกรแห่งเมืองราชบุรีและเมื่อใครที่ได้มายืนอยู่บนวัดหนองหอยบนยอดดอยแห่งนี้ก็จะได้รับพลังสันหลังของมังกรซึ่งก็ได้จากน้ำไม้ไฟดินและทองครับ
วัดหนองหอยเป็นวัดที่มีผู้ที่ศรัทธานิยมมาไหว้พระกันมาก โดยจุดเด่นก็คือเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งมีให้สักการะกันสองจุดหลักด้วยกัน คือเจ้าแม่กวนอิมปางยืนประทานพร องค์สีทองเหลืองอร่าม หัตถ์ขวาถือกิ่งสน ส่วนหัตถ์ซ้ายทรงแจกันมณีบรรจุน้ำทิพย์แห่งความกรุณา ส่วนเจ้าแม่กวนอิมอีกจุดหนึ่ง เป็นปางประทับนั่งขนาดใหญ่ สูง สิบหก เมตร หน้าตักกว้าง เก้า เมตร ประชาชนทั่วไปมักจะเรียกกันว่า เขาเจ้าแม่กวนอิมวัดหนองหอย ซึ่งตั้งบนยอดเขาแร้ง และอีกด้านหนึ่งของยอดเขา ประดิษฐานพระพุทธรัตนโกสินทร์มหามุนี หรือหลวงพ่อใหญ่ และที่นี่ก็มักจะมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ว่า หากใครมาขอพรกับหลวงพ่อใหญ่แล้ว ก็จะสมปรารถนาในทุกๆสิ่ง
คุณผู้ชมครับและจุดนี้เป็นจุดที่สี่ครับของการตามรอยมังกรของเราครับที่นี่ครับศาลเจ้าแม่บ้านโป่งหรือศาลเจ้าแม่หมาโจ้ครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นจุดที่รับพลังท้องมังกรจากแม่น้ำแม่กลองครับซึ่งพูดได้แล้วว่าศาลแห่งนี้คู่บ้านคู่เมืองกับชาวบ้านโป่งมากว่าร้อยปีแต่ก่อนที่ผมจะไปไหว้ได้ในนั้นผมต้องไหว้ด้านนอกก่อนซึ่งเป็นจุดแรกคือการไหว้เทวดาฟ้าดินครับ
ก็คือประมาณสักร้อยกว่าปีก่อน มีชาวจีน ที่อาศัยอยู่นะครับที่หมู่บ้านชาวประมงในเมืองจีนเนี่ย ได้อพยพหนีความแห้งแล้งมา อยู่ อาศัยอยู่ในเขตอำเภอบ้านโป่ง แล้วก็ได้นำองค์อาม่าเนี่ย เป็นองค์แกะสลักไม้เล็กๆมาติดตัวมาด้วยพอมาขึ้นฝั่ง ที่บ้านโป่งซึ่งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับก็นำ องค์อาม่าเนี่ยซึ่งซึ่งองค์ท่านก็คือองค์หมาโจ้ที่ชาวจีนในประเทศไทยนิยมเรียกกันเนี่ย นำขึ้นมาขึ้นหิ้งบูชา จนเมื่อปี สองพันสี่ร้ เก้าสิบเจ็ด เกิดไฟไหม้ใหญ่ในเขตอำเภอบ้านโป่งเรียกว่าได้ไหม้ทั้งตลาดเลย ครับแต่ศาลอาม่าซึ่งเป็นเรือนไม้ไม่ไหม้ ยังคงอยู่ไว้ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะลูกหลานจีนเนี่ยมีความเชื่อถือศรัทธาองค์อาม่ามากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินปากท้องนะครับน่าจะเทียบได้กับเรื่องว่าเป็นท้องมังกรเพราะท้องมังกรเนี่ยจะต้องอุดมสมบูรณ์
เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีนะครับเราจะมีการส่ง องค์ท่าน ตาม ธรรมเนียมประเพณีจีนก็คือส่งองค์ท่านขึ้นสู่เบื้องบนก่อนวันตรุษจีนแล้วหลังวันตรุษจีนประมาณ สี่วัน ชิวสี่ก็จะมีการรับองค์เจ้าแม่บ้านโป่งนั่นคืองานปีประจำปีปีแรกโดยมีการเสี่ยงทายผลการเสี่ยงทายที่ออกมาเมื่อท่านเสี่ยงทายแล้วเนี่ยประชาชนก็จะเริ่มกราบไหว้นั่นคือเป็นงานแรก ของปี การไหว้ตามขนบธรรมเนียมประเพณีจีนแล้ว คือเราต้องเริ่มไหว้ที่องค์ทีตีก่อน คือองค์ด้านนอกนะครับทีตีนี่หมายถึงฟ้าดินผู้มีพระคุณจึงใหญ่สุดแล้วแล้วถึงจะเข้ามาไหว้ในศาล โดยใช้ธูปห้าดอกไหว้ ไหว้ ปักสามดอกแล้วก็ ประตูทวารข้างละหนึ่งดอก นี่ครับเป็นการขอพรนั่นก็คือเริ่มต้นแล้วก็เรียกว่าไหว้องค์เทพที่อยู่ในศาลนั้นประกอบ
และมาถึงที่สุดท้ายครับส่วนหางของมังกรกับศาลเจ้าพ่อเสือที่วัดใหม่ต้นกระทุ่มครับที่นี่ได้ถูกเลือกให้เป็นส่วนหางของมังกรครับและเชื่อกันว่าถ้าหากใครได้มากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วท่านก็จะปกป้องให้เราแคล้วคลาดจากพยันอันตรายครับ
ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ถูกเลือกให้เป็นส่วนหางของมังกร ก็เพราะว่าที่นี่พลังของศาลเจ้าพ่อเสือ หรือเทพตัวเหล่าเอียะเชื่อว่าท่านเป็นเทพแห่งนักรบ หากใครได้มากราบไหว้ขอพร ท่านก็จะช่วยคุ้มครอง ปกปักรักษา ให้อยู่เย็นเป็นสุข แขล้วคลาดปลอดภัย และเสริมมงคลชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ทั้ง ห้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเส้นทางมังกรแห่งเมืองราชบุรี ตั้งแต่หัวถึงหางมังกร ถ้าหากใครได้มากราบไหว้แล้ว ก็ต้องหมั่นทำในสิ่งที่อธิษฐานครับ แล้วก็คิดดีทำดี ก็จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นครับ